สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจกัน จากกรณีที่นักศึกษาและประชาชน ยี่สิบเอ็ด คนเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกของสภ.คลองหลวงในช่วงเช้าของวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยครับ ซึ่ง จากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือมีคนที่ไปเรียกร้องให้ปล่อยตัวนิวสิริชัยนาถึงซึ่งถูกจับกุมในข้อหาตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ยามวิกาลของวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และกรณีไปให้กำลังใจเดฟชยพลดโนไทยนะครับรวมถึงกรณีที่ คนเหล่านี้เนี่ยนะครับไป ชัก ธงนะฮะ สีแดงที่เขียนข้อความม หนึ่งร้อยสิบสอง ขึ้นบนยอดเสาแทนธงชาติที่หน้าสภ.คลองหลวงนะครับ ซึ่งแกนนำที่ไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านพริชชีวารักษ์ปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลเบญจา เนี่ยนะครับหรือว่าอรรถพลบัวพัฒน์ เนี่ยนะครับ ซึ่งในที่สุดเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากที่มีการแจ้งข้อกล่าวหาเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้มีการส่งตัวฝากขัง แต่อย่างใดซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยบนโลกออนไลน์ ก็มีการปั่นกันอย่างต่อเนื่อง ว่าจะมีการส่ง ผู้ต้องหาเหล่านี้เนี่ย ไปทำการฝากขังนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้น นายอานนท์นำพาหรือว่าทนายอานนท์เนี่ยก็บอกว่า ถ้ามีการฝากขัง ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของม็อบ นะครับ หรือไม่ไม้ภานุพงษ์จาดนอกเอง ก็พูดในลักษณะทำนองเดียวกัน แต่ว่าท้ายที่สุดเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการในการแจ้งข้อกล่าวหากับบุคคลเหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้มีการ ส่งตัวฝากขังต่อศาลเป็นอย่างใด ก็ปล่อยตัวออกมากันทุกคนนะครับเป็นที่เรียบร้อย เอ่ออย่าง ในส่วนของปิยรัตน์จงเทพนะครับหรือว่าโตโต้เนี่ยนะครับ ก็หลังจากรับทราบข้อกล่าวหาก็ออกมาแจ้งเนี่ยนะครับกับบรรดา ผู้ที่ให้การสนับสนุนกับบรรดามวลชนเนี่ย ก็ บอกนะครับว่าเสร็จสิ้นภารกิจ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ได้ดำเนินการในการ ปล่อยตัวทันที แล้วก็รอนัดหมายอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนำส่งคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษร ภายในสามสิบวัน แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับ มีนักการเมืองคนหนึ่ง เป็นถึงรองหัวหน้าพรรค กลับปล่อยเฟคนิวบิดเบือน นั่นก็คือนายพิชัยนริพพันธ์รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับ โพสต์ข้อความบนทวิตเตอร์ว่ายังไม่เลิกคุกคามประยุทธ์ปากบอกอยากให้ประเทศสมานฉันท์แต่วันนี้กลับจับเด็กและฝากขัง เลิกได้แล้วที่ปากอย่างแต่ทำอีกอย่างเท่านี้ยังไม่พอ ยังไม่เละพออีกหรือทั้งเศรษฐกิจและสังคมแล้วก็แฮชแท็กม็อบห้ากุมภาแฮชแท็กหยุดคุกคามประชาชน ซึ่งโพสต์ของนายพิชัยนริพพันธ์เนี่ยนะครับมีขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปล่อยตัวนักศึกษาและประชาชนกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า ราษฎรจำนวน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง คนแล้วนะโดยไม่มีการฝากขังตามที่นายพิชัยได้โจมตีพลเอกประยุทธ์บนทวิตเตอร์แต่อย่างใดฮะ นี่ครับ คือ จะว่าตกข่าว ก็ไม่น่าจะใช่ และพฤติกรรมของนายพิชัยนริพพันธ์เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก นะครับครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีพฤติกรรมในการปล่อยเฟคนิว ปล่อยข่าวบิดเบือนลักษณะแบบนี้ กรณีนี้รอดูนะครับว่าจะมีใครไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายพิชัยนริพพันธ์หรือไม่ ในกรณีที่นำเข้านำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ นะครับพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ก็มีความผิดนะครับ ดูแล้วกันว่าจะมีใครแจ้งความดำเนินคดีหรือเปล่าครับ